สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Redmi สิบ ซี ครับ ตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดนะครับ เปิดตัวมาราคาน่าสนใจมาก สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคานี้จะได้ชิป Snapdragon หกแปดศูนย์ หน้าจอ หกจุดเจ็ดหนึ่ง นิ้ว แล้วก็แบตเตอรี่ความจุเยอะนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวคุ้มที่น่าสนใจไปดูกันครับ ราคาประหยัดแบบนี้ในกล่องให้อะไรมาบ้างครับ อ่า มันก็จะมีกล่องเล็กๆนะครับ ตามธรรมเนียม ซึ่งพอพลิกมานะครับ ก็จะพบกับตัวเข็มสำหรับแกะถาดซิมนะครับ ด้านในนะฮะ มีแต่คู่มือนะครับ ไม่มีเคสมาให้นะครับ แต่ว่าดูแอปช้อปปิ้งออนไลน์แล้วเขาก็มีให้สั่งซื้อนะ ก็ดูว่าส่งจากต่างประเทศหรือส่งจากประเทศไทย เพราะถ้าจากต่างประเทศเนี่ยจะนานสักนิดหนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ที่เขาให้มาเป็นปลั๊กแบบหัวกลมนะครับ รองรับชาร์จที่ สิบ วัตต์นะครับ แต่ว่าตัวโทรศัพท์เนี่ยรองรับชาร์จสูงสุดที่ สิบแปด วัตต์นั่นเองครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็จะมีสายชาร์จมาให้ ซึ่งสายชาร์จนะโอ๊ตแกะดูเลยละกัน นี่สายชาร์จนะครับ ก็จะเป็น Type A to Type C นะครับ แบบนี้ มือถือตัวนี้นะครับ พอเราเอามาจับเนี่ยก็ถนัดมือดีอยู่เหมือนกันนะครับ มันมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างนะครับ องค์ประกอบแรกที่โอ๊ตมองแล้วเห็นชัดเจนเลยก็คือหน้าจอนั่นเอง ด้วยความที่มีขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ดหนึ่ง นิ้ว และดีไซน์พอจับแล้วมันดูเรียวยาวนะครับ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยก็จะมีคางเล็ก ๆ อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นตำแหน่งของกล้องหน้า ซึ่งอยู่บริเวณกึ่งกลางแบบหยดน้ำนั่นเองนะครับมาถึงฝาหลังนะครับ สีที่เราได้มาเนี่ยเป็นสี graphite gray จริงๆ มันออกดำๆซะด้วยซ้ำนะครับ บนฝาหลังมี detail ด้วยนะ จะมีลวดลายแบบเส้นๆแนวทะแยงแบบนี้นะครับ ถ้าติดตามโอ๊ตมาสักระยะหนึ่งก็น่าจะรู้ว่าโอ๊ตชอบฝาหลังแบบด้าน ซึ่งตัวนี้ก็เป็นแบบด้านด้วยติดรอยนิ้วมือได้ยากนะครับ โมดูลกล้องจะมาในแนวลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้ ซึ่งจะมีสี่เหลี่ยมเล็กๆด้านในด้วยนะครับ กล้องที่ให้มาตอนแรกดูด้วยตาเปล่านึกว่าให้มาสี่เลนส์ที่แท้ให้มาสองเลนส์เท่านั้นเองนะครับ เพราะตรงนี้จะเป็น เอ ไอ แล้วตรงนี้จะเป็น Flash แอล อี ดี ครับ ขณะที่บริเวณนี้นะครับด้านในจะเป็นสีดำใกล้ๆกับตัวโลโก้นะครับ จะเป็นตำแหน่งของสแกนลายนิ้วมือเนี่ยโอ๊ตพลิกให้ดูน่าจะเห็นกันนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับด้านขวาของตัวเครื่องจะเป็นปุ่ม power กับปุ่มปรับระดับเสียงครับ ขณะที่ด้านซ้ายจะเป็นตำแหน่งของถาดซิม เดี๋ยวโอ๊ตจะแกะให้ดูทีหลังว่าเป็นใส่ได้กี่ซิม ใส่ memory เพิ่มได้ด้วยหรือเปล่านะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นตำแหน่งของ Audio Jack สามจุดห้า นะครับให้มาด้วยนะครับในรุ่นนี้และด้านล่างครับจะเป็นตำแหน่งของไมโครโฟน พอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็ลำโพงครับ มือถือตัวนี้นะครับรองรับแค่ สี่จี นะครับ แต่พอดูราคาแล้ว สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะคาดหวัง ห้าจี ก็อาจจะเยอะไปหน่อยนะครับสำหรับตัวถาดซิมนะครับโอ๊ตแกะออกมาดูแล้วนะครับรองรับ สอง ซิม รวมไปถึงสามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ครับ การเชื่อมต่ออื่นๆโอ๊ตพูดไปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ Wi-Fi ตัวนี้เนี่ยเป็น Wi-Fi ห้า นะครับรองรับ A B G N เอ ซี นะครับแล้วก็เป็น Dual Band ด้วยซึ่งสามารถใช้ปล่อย Hotspot ได้นะฮะ ตรงนี้ก็ซื้อไปก็ใช้งานได้หลากหลายแหละสำหรับการเชื่อมต่อ Recap สเปคนะครับ ตัวนี้มากับชิป Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ RAM สี่ กิก ROM หกสิบสี่ แต่มีอีกสเปคหนึ่งถ้าขยับ ROM ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย ราคาก็จะเพิ่มไปที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับสำหรับหน้าจอตัวนี้เนี่ยขนาด หกจุดเจ็ดหนึ่ง นิ้วเป็นจอ ไอ พี เอส ความละเอียด เอช ดี Plus นะครับ สองร้อยหกสิบแปด พี พี ไอ วัสดุหน้าจอ Gorilla Glass สาม กล้องตัวนี้นะครับความละเอียด ห้าสิบ ล้านมากับ Depth Sensor สอง ล้านนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด ส่วนกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สิบแปด วัตต์ มากับ Android สิบเอ็ด แล้วก็ครอบทับด้วย MIUI สิบสาม นอกจากนี้แล้วนะครับรุ่นนี้ในเรื่องของความปลอดภัยเขาก็ให้สแกนลายนิ้วมือที่ฝาหลังมา แล้วก็สามารถสแกนใบหน้าได้ด้วย การใช้งาน Redmi สิบ ซี นะครับ ตัวนี้เนี่ยมากับ Snapdragon หกแปดศูนย์ แล้วก็ RAM สี่ กิกะไบต์ นะครับ ดังนั้นมันจะไม่ได้เร็วแบบปูดปาดนะครับ แต่จะเป็นความเร็วในระดับกลางๆ ที่สามารถใช้งานโดยทั่วๆไปได้ลื่นๆแล้วนะครับ อีกหนึ่งส่วนนั่นก็คือหน้าจอนะครับ ด้วยความที่ให้มาขนาดค่อนข้างใหญ่ จะจับพิมพ์สองมือแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าจะจับพิมพ์มือเดียวนะครับ มือโอ๊ตก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ก็สามารถถือได้เช่นเดียวกันนะครับ ระบบ Touching ก็ถือว่ามีความแม่นยำก็เป็นไปตามนิ้วของเราเลยที่กดตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะครับ การใช้งานหลาย ๆ แอปเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ อย่างโอ๊ตเนี่ยเปิด Facebook เปิด TikTok แล้วก็เปิด YouTube นะครับ ลองสลับเนี่ยแอปพลิเคชันดูไปมานะครับ ก็สามารถสลับได้นะครับ จากเคลียร์ RAM เคลียร์ ROM เนี่ยก็สามารถกดได้แบบค่อนข้างรวดเร็วเลยทีเดียวไม่ได้หน่วงอะไรนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือการใช้งาน Pop up Application นะครับ ตัวเนี้ยสามารถทำหน้าต่างลอยขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าจะใช้ได้งานได้เฉพาะบางแอปเท่านั้น อย่างตรงเนี้ยโอใช้กับ Facebook นะครับ ก็จะมีหน้าต่าง Pop up ลอยขึ้นมาโดยที่เราสามารถไปใช้งานแอปอื่นๆได้พร้อมๆกันด้วยนะครับ แต่สำหรับ YouTube นะครับจะไม่สามารถใช้งานหน้าต่าง Pop up ตรงนี้ได้นะครับ อาจจะเป็นข้อจำกัดในเรื่องของ YouTube Premium นะครับ ก็เลยใช้งานได้เฉพาะบางแอป และถ้าเรามาใช้ดูหนังฟังเพลงจะเป็นยังไงนะครับกับ Redmi สิบ ซี นะครับ อย่างนี้โอ๊ตดู trailer หนังนะ เปิดความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ กับจอ ไอ พี เอส ตอนแรกก็มีความกังวลเหมือนกันว่าสีสันจะสดใสไหม แต่เออมาลองดูแล้วก็สดก็คมอยู่เหมือนกันนะ ไม่ได้แย่นะครับ ในเรื่องของเสียงนะครับโอ๊ตจะลองเปิดเสียงให้ดู เสียงเนี่ยลำโพงจะไม่ได้ให้มาแบบสเตอริโอนะ ให้มาตัวเดียวที่ด้านล่าง
I knew sooner or later you'd show up.
ถือว่าเสียงดังอยู่เหมือนกันนะครับ
I made mistakes, and people were hurt.
I'm not here.
เรื่องเสียงนะครับ ตัว Redmi สิบ ซี ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างดังทีเดียวนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะลองเปิดเพลงให้ฟังนะฮะสำหรับเพลงนะครับ ก็เสียงที่ได้โอ๊ตจะเปิดดังสุดเลยนะจากที่ฟังนะครับก็เสียงค่อนข้างที่จะดังกังวานนะครับ เบสอาจจะไม่ได้มาเป็นลูกแต่ว่าความโปร่งของเสียงเนี่ยถ้าเกิดฟังเป็นเพลงที่มีการร้องทั่วๆไปถือว่าโอเคเลยนะครับ ส่วนด้านข้างกล่องเนี่ยความพิเศษก็คือรองรับเสียง High Res ด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกอธิบายก่อนว่าตัวเพลงไฟล์เสียงก็ต้องรับ High Res ด้วยรวมถึงอุปกรณ์ปลายทางในการฟังเพลงไม่ว่าจะเป็นหูฟังบลูทูธหูฟังที่ต่อผ่านแจ็ค สาม สามจุดห้า รวมถึงลำโพงบลูทูธหรือว่าลำโพงที่ต่อผ่านแจ็คตรงนี้เนี่ยนะครับก็ต้องรองรับด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะเมื่อกี้โอ๊ตลองเข้าไปดูแล้วนะครับสำหรับการถอดรหัสเสียงนะครับก็มีค่อนข้างหลากหลาย เพราะฉะนั้นหูฟังบลูทูธที่รองรับก็สามารถใช้งาน Hi-Res ตรงนี้ได้ การเล่นเกมครับ ตอนแรกโอ๊ตยอมรับว่ามีความกังวลเหมือนกัน เพราะว่าราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยอาจจะคาดหวังสูงมากไม่ได้นะครับ แต่ด้วยชิปประมวลผลและชิปกราฟิกที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ ลองเล่นเกมแล้วเล่นได้นะสำหรับ อาร์ โอ วี เนี่ยโอ๊ตปรับกราฟิกระดับที่เขาแนะนำมา แล้วก็ปรับ frame rate เป็น หกสิบ เฟรม ก็วิ่งได้ค่อนข้างโอเคนะครับ อยู่ในช่วง ห้าสิบ ปลายๆถึง หกสิบ การ touching touch screen เนี่ยก็ถือว่าตอบสนองนิ้วค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ ภาพก็ไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้สะดุดอะไร ส่วนเกมที่สองนะครับ Call of Duty เนี่ยก็สามารถเล่นได้ครับ โอ๊ตปรับตามที่เขาแนะนำทั้งหมดนะสำหรับเกมนี้ก็เข้าไปยิงเข้าไปเลงอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็อยู่ที่skill play แล้วแหละว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับด้วยความที่หน้าจอเนี่ยก็ไม่ได้มีความละเอียดสูงมากนักด้วยนะ บวกกับชิปประมวลผลที่เขาให้มาที่เป็นระดับกลางนะครับก็เลยทำงานได้ค่อนข้าง smooth เกี่ยวกับการเล่นเกม ก็สรุปว่าตัวเนี้ยเล่นเกมได้นะครับ กล้องของ Redmi สิบ ซี ตัวนี้นะครับ กล้องหลังเนี่ยเป็น Dual Camera ครับ เลนส์หลักความละเอียดสูงสุด ห้าสิบ ล้านนะครับ มากับ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดนะ ห้า ล้านพิกเซลครับ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุด Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ แต่ไม่มีการสั่นมาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะถ่ายงานภาพเคลื่อนไหวนะ จะต้องต่ออุปกรณ์เสริมเพื่อช่วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างครับ ไปดูกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part ของการถ่ายภาพด้วย Redmi สิบ ซี ตัวนี้นะครับ ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาสบายมากๆนะครับ ที่สามารถใช้งานได้ทั่วๆไป แล้วก็มีความลื่นดีนะครับ เล่นเกมก็สามารถเล่นได้เบาๆนะสำหรับการปรับกราฟิกระดับเริ่มต้นนะครับ การถ่ายภาพก็มีความละเอียดสูงด้วยนะครับ เลนส์ ห้าสิบ ล้านพิกเซล งานวิดีโอมองว่าถ้าเกิดในสภาพที่มีแสงเพียงพอเนี่ยถือว่าใช้งานได้ทีเดียวนะครับ ถึงแม้จะไม่มีการสั่นมาให้เราสามารถต่ออุปกรณ์เสริมได้ครับ ทั้งหมดก็ดูมีความกลมกล่อมอยู่เหมือนกันในราคาประหยัดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยโอ๊ตฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ